ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2568 เวทนาที่ผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่เกิด กระทั่งมาถึงวันนี้ ยังไม่ใช่เวทนาที่แตกดับ ถึงเวลาจะตาย ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มันกำเริบเต็มที่ของมัน แต่ละธาตุมันก็แสดงตัวของมันจะแตกจะดับ ธาตุไหนมันกำเริบก่อน ธาตุไหนมันสนับสนุนมา ไม่ต้องมาพูดกัน ว่าเวทนาทั้งหมดที่มีมาก่อนแล้ว อันนี้มันเป็นเวทนาขั้นแตกดับ มันจะมากแค่ไหน
วิธีการของพระพุทธเจ้า เราจะไปทำงานอะไรก็ตาม มันใช้หลักเดียว ไม่มีหลักอื่น หลักของไตรลักษณ์หลักของความไม่เที่ยง ปลามันอยู่ในน้ำ ถ้าเราวิทน้ำออกให้หมด เราก็เห็นตัวปลาแล้วเราก็จับปลาได้ หลักการของพระพุทธเจ้า อย่างท่านให้พิจารณาธาตุสี่ ร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ที่ประกอบไปด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นขันธ์ห้า วิญญาณในขันธ์ห้า เกิดมาพร้อมกันกับขันธ์ห้าแล้วก็จะดับไปพร้อมกับขันธ์ห้า แต่เราไปเข้าใจว่า ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นเราและเป็นของของเรา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ขันธ์ก็แปลว่ากอง รูปขันโธนั่น กองของรูป กองของเวทนากองของสัญญากองของสังขารกองของวิญญาณ มันเป็นกองกอง แต่เดี๋ยวนี้มันเป็น รวมกัน ว่าเป็นร่างกายของเรา แต่แท้ที่จริงอ่ะ มีใคร เอาร่างกายอันนี้ไป หามรรคผลนิพพานหรือเอาร่างกายนี้พาไปนรก ไม่มี ร่างกายนี้เป็นของที่ถมทับอยู่ในแผ่นดินอันนี้ เป็นสมบัติของโลกโดยแท้ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เป็นสมบัติของโลกโดยแท้ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาไปที่ไหนได้นะ ตัวปฏิสนธิวิญญาณเป็นตัวที่จะนำพาเราไป เราสะสมอะไรได้บ้าง เราอาศัย เครื่องไม้เครื่องมือ ยวดยานคานหาม ร่างกายนี้เป็นแค่ยวดยานคานหามอันหนึ่งเท่านั้น แล้วมันจะนำพาเราไปสู่เป้าหมายอันหนึ่ง เราจะไปฝ่ายไหน เราจะไปฝ่ายต่ำหรือจะไปฝ่ายสูง ถ้าเราจะไปฝ่ายต่ำก็ไปอบายภูมิสี่ หรือไปโลกันตนรก ถ้าเราจะไปฝ่ายสูงบัด เราจะไปยังไงถึงเราจะไปฝ่ายสูงได้ สีลังสังวโรสาธุ รักษาศีล รักษาศีลคือสังรวมกายสังรวมวาจาสังรวมใจ ไม่ให้กายวาจาใจนี่มันไปบกพร่อง ในสิ่งต่างๆที่จะนำพาเรากลับไปอบายภูมิสี่ ต้องการรักษาตัวเรา เพื่อจะไม่ให้ไปตกในอบายภูมิสี่ ดังนั้นการที่เราจะ รักษาตัวเราได้บัดนี้ เราจะต้องมาเห็น ว่าสังสารวัฏอันนี้ มันไม่น่าลื่นลม ในการท่องเที่ยวในวัฏฏะไม่น่าลื่นลม การเกิดในเทวโลกพรหมโลก หรืออบายภูมิสี่ มีที่แน่นอนที่ไหนไม่มีที่แน่นอน เราเกิดในเทวโลก พอหมดบุญจากเทวโลกอาจจะลงนรกก็ได้ หรือมาเกิดเป็นมนุษย์ โอกาสที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ยาก แต่โอกาสที่จะไปอบายภูมิสี่มีมากกว่า เพราะ เมื่อเราเสวยทิพยสมบัติหมดบุญ มันก็ต้องกลับไปตั้งต้นใหม่ ถ้าเรามาตั้งต้นอยู่ที่มนุษย์ มันก็ดีไป แต่ถ้าเราไปตั้งต้นอยู่ในอบายภูมิสี่ ก็ไล่มานะ ฉะนั้นถึงว่าการทำงานทางพระพุทธศาสนา ท่านจะต้องถางป่าออกให้หมด ไม่ให้ป่ามันรก เราก็เห็นตัวสัตว์ป่าได้เห็นช้างเห็นเสือได้เพราะเราไม่มีป่า หรือมันไม่มีน้ำ เราก็จับตัวปลาไปต้มไปแกงกินได้ ลองเราทดลองดูว่า แยก ร่างกายของเราออกให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ แยกร่างกายของเราออกให้เห็นเป็นผมเป็นขนเป็นเล็บเป็นฟันเป็นหนัง แล้วมันมีอะไรที่เราว่ามันเป็นเราเป็นของของเราอยู่ทุกวันนี้ สมบัติทั้งหมดในโลก มีไหมที่ว่าเป็นเราและเป็นของของเรา มีแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นมาแล้วมันตั้งอยู่แล้วมันดับไปเป็นธรรมดาเท่านั้น แต่ความโลภความโกรธความหลง ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันมาตั้งอยู่ที่ร่างกายอันนี้ เราจะต้องมาละลายร่างกายอันนี้ออกไป ให้เห็นเป็นส่วนๆถ้าเรามาละลายร่างกายนี้ให้เห็นเป็นส่วนๆแล้วบัดนี้ สภาพจิตใจของเรามันก็ต้องหดตัวกลับมา ว่าโอ้ เราอุตส่าห์ทนุถนอมมัน มา อย่างดีเยี่ยม ให้ที่หลับที่นอนให้ อาหารการกิน อย่างดีเยี่ยม แล้วมันเป็นไปตามความปรารถนาของเราไหม เราไม่ให้มันแก่ มันก็แก่เราไม่ให้มันเจ็บไข้ได้พยาธิมันก็เจ็บไข้ได้พยาธิ แล้วเราไม่ให้มันตายมันก็จะตาย เพราะหลังจากเจ็บไข้ได้พยาธิ ไม่หยุดไม่หย่อน รักษาไม่หาย รักษาไม่หายก็คือตาย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพราะของที่ใช้มามากมันก็หมดอายุ ของที่ใช้มานานเท่าไหร่มันก็หมดอายุมากเท่านั้น การเสียดสี อย่างทุกวันนี้ อากาศเป็นพิษ อากาศที่มันไปตกค้างอยู่ตามเส้นตามเอ็น ตามร่างกายในที่ว่างต่างๆในร่างกาย มันขับออกไปไม่ได้ สุดท้ายมาก็เดินงงแงงงงแงงงงแงงเจ็บหัวเข่าบ้าง เจ็บน่องบ้างเจ็บนู่นบ้างเจ็บนี่บ้าง เกิดจากอากาศที่เป็นพิษ ร่างกาย มันไม่ได้อยู่เพื่อว่ามันจะอยู่ยงคงกระพันอะไรนะร่างกายอันนี้ มันอยู่ไปเพื่อว่ามันจะ ชราสลาย รอวันสลายเท่านั้น อย่างลมเข้าไปแล้วไม่ออกมานี่เรียบร้อยลมออกมาแล้วไม่กลับเข้าไปก็หมดโอกาส ฉะนั้นถึงว่าเวลาที่เหลืออยู่ คือลมหายใจนี่ แล้วเราทำหน้าที่พลเมืองศีลธรรม ได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าหากเราทำหน้าที่พลเมืองศีลธรรมไม่ได้ ตามใจหวังของเรานั่น ไม่แคล้วคลาดที่จะต้องไปตกอบายภูมิสี่ เพราะว่า ทุกวันนี้เราข้ามอบายภูมิสี่ได้หรือยัง กามจราธรรมารูปาวจราธรรมา อรูปาวจราธรรมาณรูปาวจราธรรมา กามภพแบ่งเป็นสอง แบ่งเป็นอบายภูมิสี่ สักกามจรสวรรค์ เป็นยังไง อบายภูมิสี่ พวกนี้อยู่ด้วยความเศร้าหมองอยู่ด้วยความขุ่นเคือง อยู่ด้วยความอิจฉาริษยาอยู่ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ อยู่ด้วยความโมโหโทโส อยู่ด้วยความมืดบอด ลองหลับตาแล้วมองไปดูที่ว่า มันเห็นอะไรบ้าง มันเห็นทางที่ไปเทวโลกพรหมโลกไหม มันเห็นทางที่จะไปสู่ นิพพานไหม ถ้ามันยังมองหลับตาดูแล้วมันยังมืด บอดอยู่อย่างนั้นก็คือลงนรกแน่นอน ไม่มีทางอื่นที่จะไป เพราะว่าจิตใจ ยังไม่ประพฤติธรรมสมควรกระทำ เชื่อว่าบูชาเราตถาคตยังไม่เกิดขึ้นกับหัวใจของเรา ฉะนั้นผู้ที่ยังไม่ได้เห็นพระตถาคต ก็ไม่เชื่อในคำสั่งสอนของผู้เจ้า อย่างผู้เจ้าบอกว่านี่ทุกข์นี่เหตุให้เกิดทุกข์นี่เส้นทางที่จะดับทุกข์ นี่คือการดับทุกข์ได้ เราเชื่อไหมนะ ทุกข์อยู่ที่ไหนนั่งมันก็เห็นแล้วนอนก็เห็นแล้ว เดินมันก็เห็นแล้วทุกข์ยืนมันก็เห็นแล้วทุกข์ กินมากๆมันก็เห็นแล้วทุกข์ ท้องอืดนั่น กินมากนะมันก็ยังเห็นว่ามันเป็นทุกข์นะ ฉะนั้น เราเห็นไหมนะทุกข์อันนี้ มันประจักษ์มาหรือยังที่ใจของเรา ถ้ามันยังไม่ประจักษ์ที่ใจของเราแล้วเราจะข้ามอบายภูมิสี่ได้ที่ตรงไหนไม่มีทางที่จะข้ามได้ ยิ่งถึงเวลาจะตาย ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมันกำเริบเต็มที่ของมัน แต่ละธาตุมันก็แสดงตัวของมันจะแตกจะดับ ธาตุไหนมันกำเริบก่อนธาตุไหนมันสนับสนุนมา เวทนาเนี่ย ก็ไม่ต้องมาพูดกันว่าเวทนาทั้งหมดที่มีมาก่อนแล้วเนี่ย อันนี้เป็นเวทนาขั้นแตกดับ นั่น มันจะมากแค่ไหนขั้นแตกขั้นดับเวทนาที่ผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้นี่ ยังไม่ใช่เวทนาที่แตกดับ แต่พอมันเกิด เวทนาอันนั้นขึ้นมา เรากำหนดจิตเข้าสู่ความสงบได้ไหม เราไปอยู่ในฐานของจิตที่เป็นอัปปนาสมาธิได้ไหม หรือเราไปอยู่ในฐานของจิตที่เป็นฐีติจิตได้ไหม ถ้าเรายังกำหนดไปไม่ได้ แล้ววันนี้อะไรมันจะเกิด เรามานึกถึงบุญถึงกุศลมานึกถึงครูบาอาจารย์ ว่าเคยรู้จักครูบาอาจารย์องค์โน้นองค์นี้องค์โน้นก็ตายไปแล้วองค์นี้ก็ตายไปแล้ว นึกถึงคำสอนองค์ไหนก็ตายไปหมดแล้ว แล้วใครจะมาช่วยเราบ้าง นึกถึงครูบาอาจารย์ที่ไหนก็ตามครูบาอาจารย์ต่างๆก็ตายไปหมดแล้ว แล้ววันนี้เรา ตายด้วยความเศร้าหมองหรือตายด้วยความขุ่นเคือง หรือตายด้วยความอิจฉาริษยา ถ้าหากเราตายด้วยความอิจฉาริษยามานี่ ก็ไม่วายที่จะไป อบายภูมิสี่ ถ้าไปอบายภูมิสี่นี่ยังน้อยไปนะ ถ้าลงไปโลกันตานรกอีกบัดนี้เป็นนิพพานของเมืองนรกเลย เพราะเราจะมากล่าวตู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มากล่าวตู่ครูบาอาจารย์ ว่า ทำบุญทำทานรักษาศีลภาวนาก็ไม่มีอานิสงส์นั่น สุดท้ายมาก็มากล่าวตู่ เพราะการกล่าวตู่นั่นก็คือตกนรกที่เป็นเรียกว่าโลกันตานรก มืดบอดอยู่ตลอด ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืน มีแต่ความมืดอยู่อย่างนั้น มีแต่เสียงทรมานทรกรรมซึ่งกันและกันอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นถึงว่า เราเตรียมการมานี่เราพร้อมหรือยัง ที่จะไปเทวโลกพรหมโลกนิพพาน ถ้าหากเราเตรียมการมายังไม่พร้อมนะ โอกาสที่เราจะตกนรกหมกไหมมีอีกมากมาย การทำงานเรากำหนด สลายร่างกายลงไป ให้เห็นเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ ให้เห็นเป็นอาการต่างๆทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสจะไปตั้งอยู่ตรงไหน พอมันสลายลงไปหมดแล้ว แต่ทุกวันนี้พอมันสลายลงไปไม่ได้ ร่างกายมันก็เป็นกูอยู่ มีแต่กูทั้งนั้นอะไรก็เป็นกูทั้งหมด ทรัพย์สมบัติในโลกนี้ก็เป็นของกูแต่ผู้เดียว นู่นมันไม่ได้ว่าธรรมดานะ ขึ้นชื่อว่าตัวสักกายทิฏฐิ มันจะบอกว่ากูมันสมบัติในโลกนี้ต้องเป็นของกูแต่ผู้เดียว แก้วแหวนเงินทองที่มีอยู่ในโลกนี้ต้องเป็นของกูแต่ผู้เดียวความโลภ นั่นมันธรรมดา ฉะนั้น น้ำไม่เคยเต็มในมหาสมุทร ไฟไม่เคยพอในเชื้อของไฟ ความโลภก็เหมือนกัน เมื่อมันเข้าไปสิงสถิตอยู่ในหัวใจของใครก็ตาม ไม่มีวันที่มันจะพอ จะมีทรัพย์สมบัติทั้งโลกนี้ก็ยังไม่พอ ยศก็เหมือนกัน เมื่อโลภในยศก็เหมือนกันโลภในลาภก็เหมือนกันไม่มีวันพอ ขึ้นชื่อว่าความโลภขึ้นชื่อว่าความโลภขึ้นชื่อว่าความอยาก ขึ้นชื่อว่าความ ต้องการ เรื่องของความโลภ พระเจ้าบอกไว้ว่าไม่เคยพอ แม้แต่ไฟก็ไม่เคยพอในเชื้อของไฟ อย่างไฟไหม้กองขยะอย่างนี้ลองดู ไม่มีทางหรอก ที่มันจะดับ นอกจากเอาจริงจังกันจริงๆต้องลงทุนกันจริงๆมันถึงจะดับ ถ้าไม่ลงทุนกันจริงๆมันไม่ยอมดับ ฉะนั้นถึงว่า ก่อนที่เราจะจุติภพ หรือก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป เราจะจากโลกนี้ไปอย่างภาคภูมิใจ หรือเราจะจากโลกนี้ไปอย่าง หงอยเหงา หรืออย่างน้อยเนื้อตามใจ นี่ ถ้าเราเอามรณานุสติอันนี้มาเป็นเครื่องพิจารณา เป็นเครื่องไข้ควรไต่ตอง เรายังไม่กระตือรือร้นอยู่ เรายังมาปล่อยตัวเองให้ระเหยลอยลมอยู่ สักวันหนึ่งมันก็จะมาถึงเรา เมื่อวันนั้นมันมาถึงเราแล้วนะ อย่ามาพูดเลย ว่า จะทำสมาธิภาวนาเอาเต็มที่ ตั้งแต่ปัจจุบันนี้มันยังไม่เอาเต็มที่แล้วจนตอนใกล้จะตาย ตอนเขาจะเอาเข้าโลงถึงจะมาบอกว่าจะเอาเต็มที่ หรือตอนเขาเอาเข้าเตาเราถึงจะมาบอกว่าเอาเต็มที่ไม่มีทาง ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ แนวทางการปฏิบัติผู้เจ้าบอกไว้ว่า ให้ละลายร่างกายลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ ให้ละลายร่างกายลงไปเป็นอาการต่างๆเป็นผมเป็นขนเป็นเล็บเป็นฟันเป็นหนังเป็นเนื้อเป็นเอ็นเป็นกระดูก ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันจะไปตั้งอยู่ตรงไหน มันไม่มีที่ตั้ง มันก็สลายออกไปจากใจของเราใจของเราก็จะปลอดโปร่ง ว่างจากการถูกบีบบังคับ ด้วยทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสเราก็จะมาดำเนินในทางหลักของธรรมได้ เป็นไปกับมรรคผลนิพพานได้ ดังนั้นแต่การที่เราจะมาดำเนินตามแนวทางของธรรมไม่ได้ก็เพราะว่าเราไปปล่อยให้ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันเข้ามาครอบงำจิตใจของเรา เข้าครอบงำร่างกายของเราจิตใจของเรา ร่างกายของเราก็ลองดู อย่างคนที่เขาจะกินปลา วิทน้ำออกให้หมดเดี๋ยวก็เห็นตัวปลาเอง ไม่ต้องไป ดำหามัน วิธีการคำสอนของพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าให้สลายร่างกายลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟนั่นก็เป็นหลักเดียวกัน กับที่ชาวบ้านที่เขาไปวิทปลา เพื่อจะกินปลาวิทน้ำออก เมื่อน้ำมันไปหมดหลังปลามันจะไปไหนเมื่อมันมีปลามันก็ต้องเห็นตัวปลา พอเราวิทน้ำออกไปหมด เราละลายร่างกายลงไปให้เห็นเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟไปแล้วกิเลสมันจะมาเกาะอยู่ตรงไหน ดินก็มีอยู่ทั่วไปน้ำก็มีอยู่ทั่วไปลมก็มีอยู่ทั่วไปไฟก็มีอยู่ทั่วไป มันไม่มีที่เกาะเมื่อมันไม่มีที่เกาะใจมันก็ว่าง จากทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสเป็นอิสระขึ้นมา เป้าหมายของเราอยู่ที่ไหนที่จะทำงานเพื่อ หามรรคผลนิพพาน
ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกิจกรรมฟังธรรม และพิธีบำเพ็ญกุศลน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันวิสาขบูชา วันที่ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 11:30 น.ณ ศาลาวัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1